บางเทื่อความสุขก็บ่ได้อยู่ไกลครับพี่น้อง แต่ว่าอยู่ตรงหน้าทุ่งนาบ้านเฮานี่เองครับ มื้อนี้ผมมีเรื่องราวของหมู่เก่าครับ ที่ถือว่าทิ้งชีวิตมนุษย์เงินเดือนในเมืองใหญ่ครับ แต่ว่ากลับที่จะมาเริ่มต้นใหม่อยู่กลางธรรมชาติกลางทุ่งครับ เอาละเพื่อน ได้การแล้ววันนี้
โอเคบ่เพื่อน
อุ้ย เอ้า นี่ครับพี่น้อง
โอ้ย เอ้า
ไพ่เซ่ ไพ่เซ่
พี่เลย
ไอ้เลยมือกล้องเฮา
จุดเปลี่ยนก็คือความหมายเนาะ มันได้ไกลลูกกันบ่
ครับ
บาดนี้ก็เลยอยากว่า โอ้ย อยากมาอยู่นำลูก อยากมาอยู่นำลูกนำเต้าตั๊ว
ใกล้ครอบครัวเฮาเนาะ
แม่น บัดนี้เทิงแม่เพิ่นก็ เออ
เอามายาม มายาม มื้อนี้บรรยากาศสดๆ ครับพี่น้อง นะครับ หนุ่มโพธิ์ไทรมาซื้อบักหอย
นี่ละ
หอยเชอรี่บ่เพื่อน
หอยเชอรี่ หอยเชอรี่
หอยเชอรี่สีทอง
หอยเชอรี่ นะครับ ลูกอ้วนๆ เด้ลูกใหญ่ๆ
สดๆ
พูดอะ
โอ้ นี่ ใส่ใส่เพื่อน
แบบอ้วนๆ เลย
หอยงมงายปานนั้นบ่
เอ้า คงอยู่ในบ่อเนาะ <laughs> นี่มันมากินนำผักอันนี้เฮ้ย
โอ้ ห่วย